สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีครับพวกผมเองชายกายไม่พอดีคนเดิมแล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Roblox Map Frontline ก็คือเป็น map แนว ยิงปืนใช่ ซึ่งก็คือแบบนี้ผมได้ไปลองทดลองเล่นมาก่อนหน้านี้ก็คือเสมือนจริงอยู่นะ ใช่เป็นแบบนึงที่ผมว่าโอเคเลย นี่ก็คือกดคลิกคลิกขวานะคนดูเป็นการเล็งนะ โอ้นี่อะไรอ่ะโอ้โอ้บรอเปิดมาก็โดนยิงเลย มากด spacebar คือการเกิดใหม่นะครับคุณดูนะ แบบแนวยึดฐานก็โอเค แล้วนี่ก็คือ เหมือนผมเป็นไก่ให้เขาแบบให้เขาจัดการนะคุณดูโอ้โหมีการสไลด์ด้วยอุ้ยเหมือนคอออฟเลยนะคุณดูโอเคเราจะเกิดมารัวๆเลย แต่นี่ก็คือผมยังไม่ค่อยเข้าใจระบบเกมแบบ 100% นะ อันนี้แบบเพิ่งเริ่มเล่นนะคุณดู อุ้ยอุ้ย เล่นอย่างตึงแต่ละคน ไออย่างนี้คืออะไรคนดูเนี่ยไอที่มันเป็นรูป เหลี่ยมๆอ่ะมันขนมปังอ่ะคนดู เหมือนรูปขนมปังเลยโอ้ โอ้ มายิงได้ยังไง อ้าวชนะ33คิว โอ้แมตช์แรกก็ชนะเลย เราเลือกอะไรดี อันนี้ละกันเลือกอันแรก เขาเลือกอันสองเราเลือกอันแรกกับเพื่อนสกอร์เราคิว1ตัวโอ้โห สกอร์การฆ่าอะไรแบบยังอ่อนเลยโอเคคนดูงั้นเราก็ไปเจอในเกมเลยนะ และตอนนี้ก็คือเราได้เริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ยึดฐานแบบจริงๆจังแล้วคนดูนะ เนี่ยเขามีแบบทีม A ทีม B ทีม C ด้วยโอ้ขึ้นอย่างนี้ก็โอเคนะ อุ้ยอย่างแม่นโอ้โห ผมรู้สึกว่าพวกเขานี่แบบเล่นกันแบบจนชำนาญนะคนดู โอ้ไม่ฐาน B โดนยึดจะมันจะโดนยึดแล้ว โอ้ย เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง
โอ้ยเราก็เกือบตายลีกระสุนนั่นโอ้โหกดตัว R ในการลีกระสุนนะครับลืมบอกไป โอ้ยตรงนู้นนัวฐานซี แล้วเราตอนนี้ฐาน A กับฐาน B ของเรา สวัสดีเพื่อนได้เอ๋ฮ่าเรียบร้อย อุ้ยกระสุนหมดโอ้ย
และนี่เรากำลังโดนยิงจากระยะด้านหลังของเรา ซึ่งเราก็คิวเรียบร้อยเหลือ2นัดอีกแล้วโอ้โห อุ้ยเหมือนจริงนะคุณดูจะว่าไปก็โอเคนะ อุ้ย คนทำแบบนี้เก่งมากๆ เรียบร้อยเก็บไปหนึ่งอุ้ย แลกกันแลกกัน
รีกันรีกันรีกัน อุ้ยอุ้ยมาสามคน โอ้โห แหมฝั่งนู้นก็เล่นตึงฝั่งเราก็โอเค เฮ้ยอันแน่เห็นนะเห็นนะเพื่อนเห็นนะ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 เพื่อน กระสุนจะหมดกระสุนจะหมด ไม่เพื่อน เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง เราต้องซุ่มก่อนตอนนี้
แล้วเราก็มาอยู่ที่ฐาน B ฐานของเราคือตอนนี้เราเปลี่ยนมาเฝ้าฐานแทนนะคนดูนะ การเฝ้าฐานเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าฐานเราจะได้ไม่โดนชิงไปนะคนดูนะ อย่ามาให้ผมเห็นละกันผมหลอยยิง อันแน่หวัดดีเพื่อนอันแน่ หวัดดีเพื่อน อันโอ้ยจากไหนจากไหนอู้เจ็บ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  อุ้ยเขาสไลด์ยิงอย่างตึง อุ้ยทัด เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง เราเตรียมตัวปาระเบิดดีกว่า รีกันรีกันรีกัน ต้องรีให้เต็มร้อย นี่อุ้ยไปการ ปามีดอย่างตึง อุ้ยเท่นะคนดูแอนิเมชันเท่มากอันนี้ยอมรับเลย เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง อ๋อ นี่มันคือ Call of Duty ใน Roblox ชัดโอ้
โอ้และตอนนี้ เราอยู่ทีมไอ้ฐานบี มายึดนะ อุ้ยพี่อุ้ยอุ้ยเอ๊ะนะ อ๋อเปลี่ยนปืนได้ เดี๋ยวเวลาเป็น นักยิง มาเพื่อนมาแลกกันเลยมา ฐานของเราฐานของเราเพื่อน โอ้ยฐานซีโดนยึดโอ้โห น่ากดดันจริงฝั่งเขา นี่มันเกมสงครามชัดคนดู โอ้ยเรียบร้อย อย่างนัว
Okay. Yeah.
เราหลอยหลังเพื่อน <laughs> นายคิดว่าเราจะมาทางหน้าเหรอไม่เรามาหลัง
เรียบร้อยเอ้ยโทษเพื่อนโอ้เมื่อกี้เผลอยิงโดนเพื่อน สวยเรียบร้อยครับอุ้ยมาจากไหนมาจากไหน เรียบร้อยอุ้ยขอบใจมากเพื่อนที่มาช่วย เอ้ย โอ้ โหโหโห รอ เรียบร้อยชนะเกมนี้ อุ้ย902ต่อ440โอ้กินขาดคนดูแบบขาดลอยเลย เอาเป็นนี่ดีกว่าทะเลทราย โอ้โหทะเลทรายคนหมดเพียบเลย อุ้ยเรา top 2โห top 2นะคนดู ถือว่าตึง โอเคดูซิเราพอจะซื้ออะไรได้บ้างคืออะไรมีปุ่มนี้คือยังไง เรางงนะคนดู มีปืน M4 เรามี250 บาทโอ้โหซื้อไม่ได้ ตังค์ไม่พอ โอเคไปเราก็ไปเริ่มเล่นเถอะ โอ้อย่างนี้สิโอ้โหเอฟเฟกต์ โอ้ ภาพ หุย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  ด่านทะเลทราย ลบก่อนลบก่อนลบก่อนโอ้โห เราเกือบโดนเล่นละ เพื่อนลบ อุ้ย ระเบิดไม่โดน เรียบร้อยเก็บไปได้1 คิวโดยการลัดเข้ามา อ้าว อุ้ยถอยหลัง ยังไงเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว อันแน่หลอยหลังเลยโอ้ แผนซ้อนแผนนี่มาเพื่อน แล้วเราสามารถยิงเพื่อช่วยเพื่อนแต่ตอนนี้ช่วยไม่ทันอุ้ย เสียดายเลย โอ้โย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  นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วขอจะเจอ อุ้ยเขานัวแถวไหน นี่โอ้นี่ตรงนู้นเห็นแล้วเห็นแล้วอัดระเบิดไปหนึ่งตึง เรียบร้อยโดนระเบิดตึงตึง สวยเพื่อนโอ้โห เรามา4 คนรู้สึกสงสารเขาเลยอะเหมือนเขาโดนลุมรู้สึกสงสารแทนเลย คือตอนนี้เราก็เดินหลงแบบหลงทางเลยอุ้ยได้กระสุนใครมาเนี่ย จัดไปตรงนี้มีปืน เก็บมาอาฮ่าเรียบร้อยปืนนี้ของโปรดซะด้วย เราเล่นคอนโดไม่ได้โปรดหรอกเพิ่งเคยเล่นเหมือนกันปืน เรียบร้อย ขอรูทปืนนะเพื่อนเอา ไม่ดับปืนให้ นี่ไงปืน เอามาก่อนเอามาก่อน หยิบมาก่อน แต่ปืนเมื่อกี้ damage แรงจริง โอ้ โอ้มาจากไหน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 อะเฮ้ย โอ้ อ๋ออยู่นี่ อ๋อเอาปืนเร็วดูอะ <laughs> กระสุนเหลือ4 นัดโอ้โห ไม่มีแม็กต่อด้วย เอ้ยเครื่องบินตรงเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน เครื่องบินวิ่งตัวเพื่อนมาแล้วเรามาแล้วเพื่อนสวย อุ้ยตรงนู้นตรงนู้นเพียบเลยอุ้ย2 ตัว Yes sir ชนะอุ้ย ห่างกันอีก2แต้ม โอ้โห ถ้าเราห่างกับเขาอีกแบบเยอะอะอันนั้นเราแบบหมดสิทธิ์ชนะคนดูแต่นี่ห่างกันน้อยอยู่ โอเคคนดูถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย